อะไรอ่ะ วันนี้เราจัดงบ meta หกแสนล้านนั่นเองจะเป็นไงบ้าง เดี๋ยวตามไปดูข้างในกันเลยครับ ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับ แถมยังมีบริการดึงนักเตะหายาก บริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ไอ ดี ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยครับ ก็อย่างที่บอกครับ จัดทีมเมต้างบหกแสนล้านนี่เรียกได้ว่าอัดเต็มไปเลย เพราะว่าคลิปก่อนเนี่ยพี่ปิงเอา meta ตัวที่แบบว่ามันเป็น meta ที่แบบว่าเออมันนิยมนิยมกันบ้างดีกว่าแล้วกันเพราะเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยพี่จัด meta ไปแบบบางตัวคนอาจจะไม่ค่อยนิยมเล่นกันด้วยนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จัดเต็มไปเลยครับในงบหกแสนล้านกับ เอฟ พี สองร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวพี่จะอธิบายเรียงตัวกันเลยนะครับซึ่งเทียรี่องลีเนี่ยทำไมพี่ปิงทำไมใช้ปีนี้ซึ่งปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เล่นหน้าเป้าได้ดีมากๆนั่นเองซึ่งมันจะมีอีกปีหนึ่งที่เทียบกันคือปี บี ดับเบิลยู ซี ใช่ไหมปีนั้นเนี่ยมันจะมีพลังแฝง driver พุ่งลมเพื่อในฟาวพี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยน้องเขาหน้าเล่นจากกองหน้าน่าจะเฟี้ยวกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยปกติเอ้ยมันต้องเป็นซองมินมาพี่วันนี้เราเลือกเป็นทางหน้าของอีวาเปริสินคือมันเป็น meta ก็จริงด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ทำได้หลายๆอย่างแต่ว่าเรื่องความเร็วอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันทำได้หลายอย่างมากครับฝั่งขวาเราเลือกเป็นทางด้านพาเวลเนตเวดต้องบอกเลยว่าเน็ตเวดกับกาก้าเนี่ยเราสามารถสลับตำแหน่งกันได้นั่นเองนะครับเพราะว่ากาก้าก็สามารถเล่นปีกได้เช่นเดียวกันนะครับตำแหน่งกลางกลางสองตัวเราเลือกเป็นทางด้านพาทริกเวล่ากับคาเซมิโร่นั่นเองซึ่งน้องเขา request มาเลยว่าอยากได้พาทริกเวล่าแต่ว่าระวังอย่างเดียวเลยเวล่านะครับเป็นคนที่เติมค่อนข้างสูงก็อย่าพยายามแบบเล่นชิงบอลมากเท่าไหร่นะครับไม่งั้นโอ้โหเวลาเจอในทีคือเป็นตำแหน่งหน้าต่ำเลยนั่นเองนะครับแล้วก็คู่กองหลังเนี่ยที่จริงเนี่ยเราเลือกหลายตัวไม่ว่าจะเป็นอันโตนิโอรูดิเกอร์อโรมานี่รามอสแต่ว่าแบบไอ้ฟันได patch นี้ก็เรียกว่าก็เริ่มที่จะว่านิยมน้อยลงด้วยพี่ก็เลยมาลองดูว่ามันยังจะเก่งอยู่หรือเปล่าครับกับวารานนี่ไม่ต้องห่วงเลยวารานถ้าใครงบไม่เยอะแนะนำเป็นปี บี ที บี ได้นั่นเองแต่ว่า บี ที บี เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้มีพลังแฝงเข้าปีนี้เพราะปีนี้เนี่ยมีเรื่องของการเข้าปะทะด้วยของพลังแฝงครับแบ็กซ้ายขวาวันนี้เราเลือกเป็นทางหน้าของจาวกาเซโลปีที่แบบว่าเกือบดีที่สุดแล้วนะครับแล้วก็เป็นเทรนต์เล็กซานเดอร์อาร์โนนั่นเองอะไรงงไอ้ทำไมใช้อาร์โนปีนี้อะพี่ปีนี้ยังถือว่าเป็นปีที่แบบว่าอย่างที่บอกคือแบ็กซ้ายแบ็กขวากับผู้รักษาประตูเนี่ยพี่อาจจะไม่ได้ให้ความจำเป็นกับมันมากสักเท่าไหร่ถ้าสมมติว่างบเราไม่ได้เหลือหรือ เอฟ พี เราไม่ได้เหลือเราสามารถเล่นตัวแบบธรรมดาธรรมดาตาม เอฟ พี เราได้นั่นเองนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูแผ่นนี้ครับเรลล่า ปี เอ็ม ซี บวกแปดก็ถือว่าเล่นดีมากก่อนอื่นเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่าด้านในเนี่ยซื้อเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปดูเลยครับ เรียบร้อยสิบเอ็ดตำแหน่งนะแต่ว่าเราต้องขออนุญาตลดเปริสิตนิดนึงนะครับเพราะที่จริงเนี่ยเราจะไปใช้ปี บี ดับเบิลยู ซี นั่นแหละแต่ว่าคราวนี้ด้วยความที่แบบว่าโอ้โหเราตั้งรอประมาณหลายชั่วโมงอ่ะไม่มีคนขายเลยเราก็เลยต้องลดมันนิดนึงมาใช้เป็นปีสปอร์ตไลท์ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับก็จะได้มีเงินเหลือด้วยที่แรกเนี่ยเราจะใช้งบหกแสนตอนนี้เนี่ยเราใช้ไปแค่ ห้าแสนห้า ห้าหมื่น ล้านเท่านั้นเองนะโอ้โหก็เลยได้ว่างบอีกประมาณ หกหมื่น เนี่ยก็เหลือไว้ให้น้องเขาแล้วกันว่าแบบเอ้ยพี่ผมควรจะใส่เป็นตัวอื่นดีไหมอะไรเงี้ยเผื่อเป็นสำรองเพิ่มเติมครับสำหรับหลายๆคนเนี่ยถามมาหลายครั้งเหมือนกันครับว่าพวก full team แบบ meta เนี่ยมันได้ boost อะไรส่วนมากมันก็อาจจะได้ boost พวกแบบเนี่ยพวกติดติดมาด้วยอาจจะไม่ได้ boost แบบว่าโอ้เป็น full team แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนี่เราต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเล่น full team overall เยอะแต่ไม่ได้เก่งทุกตำแหน่งแต่ถ้า full meta เก่งทุกตำแหน่งแต่ไม่ได้บวก overall เยอะจุดเนี้ยมันแล้วแต่เรานั่นเองนะครับเราก็จะบวกประมาณบวกสามไม่ไม่เกินเนี่ยเนี่ยเนี่ยบวกสามก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็เรื่องราคาเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงครับก็คือแต่ละตัวเนี่ยเราสามารถจัดตามนี้ได้หรือใครที่มีงบมากกว่าก็สามารถขยับปีขึ้นได้นั่นเองนี่แค่เป็นแนวทางเฉยๆแล้วกันนะครับส่วนแผนในการเล่นเนี่ยวันนี้น้องเขา request มาแล้วว่าขอแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สอง หนึ่ง สาม แล้วแต่เราพี่ก็เลยจัดไปเลยครับกองกลางห้าตัวที่แบบอัดแน่นแล้วปั้นกองเทียรี่อองลีได้เลยนั่นเองนะครับก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะฝากจัดทีมสามารถฝากได้ที่เป็น เอ็ม ล้วนหรือพี่ผมมีนักเตะอยู่แล้วผมให้พี่จัดแท็กติกจัดแท็กติกนักเตะใส่โค้ชได้ไหมได้เช่นเดียวกันทักมาที่แฟนเพจเส้นสนามได้เลยแล้วกันนะครับจะเป็นยังไงกับทีมนี้เดี๋ยวไปเล่นแรงให้ดูแล้วกันครับ โอ้ จี จี ครับแหมลืมอัดคลิปนะครับโอ้แล้วแต่ละลูกคือแบบไม่ใช่ลูกที่แบบว่าหาดูกันได้ง่ายๆครับโอ้โหแล้วอองรีครับมาจากริคาโดกาก้าครับประตูที่สองมาจากอีวานเปริสิตยืนโล่งๆคนเดียวครับลูกนี้แล้วก็ low shot เข้าไปครับ โอ้เสียดายนะแต่ลูกนี้คือล้ำหน้าคือสวยจริงนะดูการเปิดลูกนี้ครับ โอ้อองรีชาร์จอย่างนี้ครับไม่ได้ชาร์จกันง่ายๆนะครับแล้วก็ลูกที่สามครับดูว่ากากาตบมาอองรีโล่งๆครับ low shot แล้วมาจบที่คาเซมิโร่ครับโอ้โหลืมอ่านคลิปดูฮะ ม้วนหลบไล่กาดมาแล้วลูกนี้ครับนี่มี long shot อยู่แล้วด้วยครับคาเซมิโร่ครับแมตช์แรกครับหลังจากแมตช์เมื่อกี้เราลืมอัดคลิปนะฮะโอ้โหแล้วแต่ละลูกคือยิงสวยทั้งนั้นเลยด้วยนะครับ วางบอลไกลมาเลยครับเน็ตเวท วางบอลไกลเน็ตเวทด้วยครับลูกนี้ยังไงครับยังไง จิ้มก่อนโอเคสวยครับ วางบอลมาที่คาเซมิโร่ครับ คาเซมิโร่เราเห็นอองรีอยู่ตรงนี้ครับอองรีครับโอ้โห บอลจังหวะแรกเลือกชิปไปเลยครับแม่ชิปแบบปั่นๆหน่อยครับอองรีครับโอ้โหแล้วบอลตามน้ำมาเลยครับแล้วผู้รักษาประตูออกมาพลาดพอดีครับดอนนารุม่าครับโอ้โห หนึ่งศูนย์เลยครับแหมอองรีอีกแล้วครับถือว่าอองรีปีนี้นี่ใช้ได้เลยนะป่าแล้วโอ้โหโดนดักครับลูกนี้ แหมทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับฝั่งซ้ายครับที่จอร์จเบสครับจอร์จเบสจิ้มไปก่อนครับจอร์จเบส ไหลขวามาอีกหนึ่งทีครับตบมาหนึ่งทีโอ้โห เน็ตเวทครับเลือกความชาญฉลาดของตัวเองด้วยครับเอามาแล้วครับ ยังไงครับเปริสิตเปริสิตลองปัด บอลไม่เข้าข้อครับ คาเซมิโร่ตัดบอลได้อยู่ครับอองรี มาที่เนตเวดครับ หมุนโอ้โหเนตเวดเอาละยังได้อยู่ ต่อใครหนึ่งที มา หมุนมากับโอ้โหเรียบร้อยจุดโทษจุดโทษครับโอเค สวยงามครับลูกนี้คือต้องแบบว่าอาศัยพื้นที่แคบและความคล่องตัวของเน็ตเวดอยู่แล้วครับลูกนี้เจอกับอันโตนิโอโรดิเกอร์โอ้โหเน็ตเวดล้มลงไปครับ ผู้รับสังหารจุดโทษเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเทอรี่องรีครับ เจอกับทางด้าน แปรขวามาแม่บอกชี้ไปยิงก็ไม่พลาดเลยครับ ขออนุญาตนะครับนี่เฮนนี่นี่องรีครับแหมก็เรียกได้ว่ายิงตามทางที่ผู้รักษาประตูชี้ไปเลยนะครับความมั่นใจเขาด้วยครับ ปืบฟาราน ฟารานเจอฟานไดนี่ คาเซมิโร่จิ้มก่อนโอเคสวยครับ วางไกลๆให้เลยครับเน็ตเวดโอ้โหแล้วข้างในมีอองรีสมิทาวครับเปิดมาโอ้โหอองรี มีอยู่สามตัวครับโอ้โหไม่ได้เล่นลูก open play ที่เราถนัดเลยครับวันนี้ จิ้มก่อนครับ มาเลยครับเจอฟันได หลอกกลับหลอกกลับมาโอเคอ่านให้ขาดมันตัดกระดาษ เอ สี่ ครับแล้วดีดมาที่เปริสิตครับ ดีดมาให้อองลีเรียบโอ้โห โอ้โหลูกนี้ตอร์ปิโดไม่ทันจริงคือเราไม่ได้เปิดโด่งคือเราเปิดแบบกะเข้าหัวอย่างนี้เลยนะเมื่อกี้ อาโนมาที่คาเซมิโร่เล่นกันง่ายๆครับแล้วดีดมาให้เลยโอ้โหไม่ได้ครับลูกนี้ ดักเวียร่าโอ้โหเวียร่านี่คือแบบวันนี้คือให้เป็น man of the match เลยนะครับ แต่ต้อง แอล เอ็น หน่อยแล้วกันครับเพราะ บี ดับเบิลยู ซี มันเหมือนกับเน้นเล่นไปทางกองกลางมากกว่าครับแล้วดีดมาเลยครับ ดีดมาโอ้โหแล้วกองหลังเขายืนดีจริงๆครับไม่ได้โกหกเลย ยืนดีมากแทบไม่หลงเลยอ่ะเอาจริง มาครับแต่แรงน้องเขาก็สูงด้วยแหละพูดถึงเนี่ยไปแล้วครับ เปิดมาให้เลยลูกนี้คาเซมิโร่ครับสวยงามครับจังหวะที่เราถนัดครับ open play ครับโอ้โหลูกนี้กะยิงแบบเต็มข้อเขาเลยครับคาเซมิโร่ครับโอ้โหสวยงามครับคาเซมิโร่วันนี้หลังจากที่ตัดบอลอะไรไปเยอะยิงไกลก็มีให้เห็นแล้วนะครับวันนี้ก็หนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ครับคาเซมิโร่ ครับแมตช์ที่สามจริงๆก็แมตช์ที่สองนะครับแมตช์แรกลืมอัดคลิปแล้วกันครับมาเดี๋ยวมาดูว่าแมตช์นี้จะเป็นเยี่ยงไรครับแรงยิ่งสูงยิ่งหนาวซะด้วยครับโอ้โหเราเจอไหลดิอุสโอ้โห เจอไหลดิอุสนี่กาเซโลก็อาศัยความคล่องตัวเลยครับกาเซโล ไหลมาให้เลยครับ ดีดมาหนึ่งที กาก้าอืมลูกนี้ครับแหมโอกาสทักทายก่อนครับพีกาก้า แหมหรือว่า เอ้ยโอเน็ตเวทไม่ทันครับ โอเคสวยครับ ยังได้อยู่ เวียร่า มาที่กาก้าครับกาก้ากาก้าริคาโดไหลมาลูกนี้โอ้โหจะไหลไปเน็ตเวทครับ ปึ๊บ หมุนมาหนึ่งที ต่อกันโอ้โหไม่ ไม่ได้ครับ ไหลมา โอ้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 คืนมาก่อนครับ ต้องคืนไปก่อนเล่นกันสั้นๆครับเงียบๆมันจะล้ำหน้าหรือเปล่าไม่ล้ำด้วยครับ ตบเข้ามาข้างใน โกนาเต้ครับยืนแข็งอยู่แล้วด้วยตรงนั้นครับซองเบเกอร์ เอาแล้วลูกนี้กาก้าริคาโด เปริสิตหมุนมาหนึ่งที มันจะล้ำหรือเปล่าไม่ล้ำด้วย เอ้า มันโลก็ไม่เหลือแล้วครับโอ้โหไม่มีใครประกบครับพาจิวิล่า ขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับหลังจากที่แบบโอ้โหเล่นกลางรับดีจริงครับสำหรับปีนี้โอ้โหพาจิวิล่าขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับพาจิวิล่า แอล เอ็น ด้วยครับวันนี้เหมาะกับการเล่นกลางรับเป็นอย่างมากครับอ้าวแล้วออกเลยโอ้โห แล้วออกเลยดูดีน้องๆ เป็นยังไงกันบ้างครับก็ถามคำแรกเลยครับยกให้ใครเป็น Man of the Match ของเกมนี้นั่นเองนะครับของทีมนี้ซึ่งต้องบอกว่าเราเล่นไปสามแมตช์เนี่ยก็เรียกได้ว่าชนะทุกแมตช์เลยนั่นเองก็มีหลายๆประตูที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเปริซิตกาก้าเน็ตเวดอองรีคาเซมิโร่รวมถึงพาทริกเวล่าเรียกได้ว่าตั้งแต่กลางรับถึงกองหน้ายิงได้ทุกคนเลยนั่นเองแต่ต้องขอโทษด้วยว่าแมตช์แรกเนี่ยพี่ลืมอัดไฮไลท์นะโอ้พี่เสียดายมากแมตช์นั้นคือแบบตั้งใจเล่นมากนั่นเองครับซึ่งเทียรี่อองรีเนี่ยอย่างที่บอกคือปีนี้มันดีอยู่แล้วเหมาะกับการเล่นตำแหน่งหน้าเป้านั่นเองถ้าจะไปเล่นริมเส้นหน่อยค่อยไปใช้ ปี บี ดับเบิลยู ซี ก็มีรีวิวบวกแปดในนั้นเหมือนกันนั่นเองนะครับกาก้ากับเน็ตเวทเนี่ยเราสามารถขยับได้เลยไม่ว่าจะเป็นเน็ตเวทตรงกลางกาก้าริมเส้นถือว่าทำได้ดีเช่นเดียวกันแต่ถ้าเป็นพี่พี่ก็ยังรู้สึกว่ากาก้ามันปั้นเกมแดนกลางได้รวมถึงเน็ตเวทก็ปั้นเกมแดนกลางได้แล้วแต่คนถนัดครับแต่วันนี้พี่ยกให้พาทริกเวียร่าเล่นดีมากครับแต่ว่าขีดเส้นใต้ห้ามเล่นชิ่งบอลกับเวียร่าเด็ดขาดนะทำยังไงก็ได้ให้เวียร่ามีหน้าที่แค่ส่งบอลห้ามกดแบบส่งบอลอย่างเงี้ยห้ามเด็ดขาดเพราะเมื่อไหร่ที่กดหาช่องปุ๊บเวียร่ามันจะดันสูงแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเล่นกลางรับพี่บอกเลยว่ายังถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เล่นกลางรับได้ดีมากแล้วต้องเป็นปีนี้ด้วยเพราะว่าถ้าคุณไปเล่นปี บี ดับเบิลยู ซี เนี่ยเวียร่ามันเหมาะเล่นกองกลางแล้วมันดันสูงมากๆนั่นเองนะครับส่วนกองหลังวารานกับฟันไดนี่แบบโนหนึ่งอยู่แล้วก็ถือว่าฟันไดเนี่ยทุกข้อละคอละหานะครับยังเล่นได้อยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาถือว่าดีผู้รักษาประตูก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลองก๊อปแผนไปดูแล้วกันว่าเราชื่นชอบแค่ไหนลองไปปรับตามลองไปปรับดูว่าพี่ผมมีตัวนี้อาจจะขึ้นได้ไหมสำหรับใครที่อยากจะฝากจัดทีมเอ็มรวนหรือฝากทีมที่แบบว่าพี่ผมมีทีมอยู่แล้วฝากพี่ปรับแทคติกได้ไหมได้เหมือนกันรับทำทุกอย่างทักไปเลยที่แฟนเพจ Facebook เส้นสนามอยากให้ทำคลิปแนวไหนอีกคอมเมนต์ด้านล่างไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ